ออกจากเกาะ สะอังมาบรรยากาศฝั่งนี้ก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับผม และเราก็จะมาณหาดตรงนี้นะครับผม หาดตรงนี้สวยมากเลยนะครับผมที่เกาะนี้นะครับที่เรียกกันว่าหาดทรายยาวนะครับผมเพราะเวลาน้ำล้นที่เขาว่าหาดจะยาวมากเลยนะครับผม บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับผมที่นี่นะครับผม หมู่เกาะนะครับผมของจังหวัดพังงานะครับสวยงามมากเลยนะครับผม และที่ Kaasuay ลงมาที่หาดแห่งนี้คือหาดทรายยาวนะครับผมอยู่ที่ เกาะพระอาดนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำลดลงไปนี่นะครับเห็นไหมครับถ้าน้ำทะเลลดลงไปนะครับผม หาดตรงนี้จะยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ที่ Kaasuay ชี้ไปนะครับผมยาวไปถึงนู่นเลยเป็นหาดอย่างนี้ ยาวลงไปเลยนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นป่า เป็นป่ากงกลาง <laughs> แล้วก็จะมีน้ำขังอยู่ซึ่งเป็นน้ำที่มาจาก จากอะไรนะจากไอ้ภูเขาเนี่ยนะครับผม ที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับ